ส้มตำหรือพวกยำบางคนบอกว่าอุ้ยวันนี้กินอาหารแบบไม่ต้องกินเยอะกินยำเอาบางคนกินยำบุกยำวุ้นเส้นยำมาม่าไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วอะไรอะส้มตำมันเป็นผักมันเป็นผักโอเคเข้าใจว่ามันมีผักเยอะนะแต่ว่าความแซ่บความนัวเนี่ย โซเดียมมันสูงคือโซเดียมมันสูงบางทีอาจจะโซเดียมมาจากน้ำปลาโซเดียมมาจากเกลือโซเดียมมาจากปลาร้าอะไรพวกนี้นะคะซึ่งโซเดียมเนี่ยมีผลเสียนะคะต่อภาวะเจริญพันธุ์ นะคะผลเสียต่อภาวะเจริญพันธุ์ทำให้บวมน้ำนะคะแล้วก็ทำให้เนี่ย กระทบต่อระบบสืบพันธุ์ทั้งเพศหญิงและเพศชายมีงานวิจัยนะคะ High Salt Diet นะคะ Affect the Reproductive Health in Animals นะคะ and Overview นะคะจากวารสาร Animal เมื่อปี 2020 ศึกษาพบว่าการบริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมสูงมีผลกระทบต่อภาวะสืบพันธุ์ทั้งเพศชายและเพศหญิงนี่ paper บอกเลยนะคะโดยเฉพาะในเพศชายเนี่ยนะคะจะส่งผลต่อน้ำหนักแล้วก็ขนาดของอัณฑะว้ายส่งผลต่อขนาดของอัณฑะแม่แล้วก็การสร้างแล้วก็การทำงานของสเปิร์มควบคุมการผลิตฮอร์โมนนะคะท่านการที่บริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมสูงเนี่ยส่งผลให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายลดลงผู้ชายก็ส่งผลต่อขนาดอัณฑะอัณฑะผลิตสเปิร์มคุณภาพสเปิร์มเสียหายผู้หญิงนะถ้าบริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมสูงมีผลต่อการพัฒนาของฟอลลิเคิลในรังไข่ฟอลลิเคิลคือฟองไข่มีผลต่อการพัฒนาฟองไข่ในรังไข่โซเดียมนะเธอ และส่งผลต่อการอักเสบของรกกรณีตั้งครรภ์แล้วอ่ะส่งผลต่อการอักเสบของรกรกคืออาหารที่ไปเลี้ยงตัวอ่อนถ้ากินโซเดียมมากๆส่งผลต่อการอักเสบของรกซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการส่งสารอาหารไปยังทารกในครรภ์นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการแบ่งตัวของเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ส่งอาหารให้ตัวอ่อนมันคือเซลล์ granulosa อย่าไปรู้จักชื่อมาเลยเซลล์ตัวนี้มันทำหน้าที่ส่งอาหารให้ตัวอ่อนถ้าคุณกินโซเดียมมันจะไปส่งผลต่อการแบ่งเซลล์พี่เลี้ยงที่เป็นเซลล์ทำให้ส่งอาหารให้ตัวอ่อนอ่ะพูดง่ายๆว่าไปขัดขวางการส่งอาหารให้ตัวอ่อนแล้วกันอ่ะต่อไปถ้าบริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมเยอะเกินไปก็จะทำให้ฮอร์โมน FSH เนี่ยมีปัญหาซึ่งฮอร์โมน FSH ก็คือฮอร์โมนที่เป็นตัวบอกความ healthy ของรังไข่นะถ้าฮอร์โมนตัวนี้มีปัญหาก็คือแก่เร็วรังไข่เสื่อมมีผลต่อการพัฒนาของรังไข่ทางที่ดีก็คือ ลดเค็มลดโซเดียมปรุงรสอ่อนๆถ้าใช้น้ำปลาหรือว่าใช้พวกเครื่องปรุงรสก็คือ low sodium หรือพวกเนี่ยยำ ส้มตำอะไรพวกนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่ามันต้องแซ่บถ้าเราคิดถึงส้มตำกับยำมันต้องแซ่บถ้ามันไม่แซ่บเราจะไปกินทำไมถูกไหมก็กินสลัดถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความแซ่บตรงนั้นแหละยืนหนึ่งมันคือโซเดียมลดนะแม่เพราะฉะนั้นอย่ากินเค็มนะ <coughs> ส้มตำยำไม่ใช่อาหาร healthy ค่ะ